Play safe หันข้างในไม่เขิน
เขาไม่ขยับด้วยเหรอ
อย่าไปแปลกใหม่มากเหรอ
เออโอ้ อุ้ย
พี่อูซะคนเกาหลีมองเลยแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอ กูกินมาแล้วทุกวันอะไรเงี้ย
มัน feel แบบ
เช้าวันใหม่
แล้ววันใหม่การแข่งขัน Day 2
ถูกต้อง
แต่ว่าวันนี้ก็คือวันที่ 7 นั่นเองนะครับผม
ครับผม นะเมื่อวานนี้ผลงานถือว่าออกมาน้องๆใช้คำว่าระดับกลางๆ
กลางๆแต่ว่าต่ำกว่าที่ตั้งเป้าไว้เล็กน้อยประมาณ10
ครับผม
แต้มนะครับผม
ต้องนะ
ก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าวันนี้เนี่ยการแข่งขันจะมี อะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเพราะอย่างเมื่อวานญี่ปุ่นว่าเซอร์ไพรส์ผมระดับหนึ่งเลย
มาดีมาดีใช่ครับ
นะแล้วก็ไทยของเราจะแก้เกม
ครับ
อะไรยังไงหาแต้มเฉลี่ยต่อวันสมมติว่าวันนี้ได้สัก50 แต้มก็เท่ากับว่าคะแนนเฉลี่ยจะกลับมาปกติก็ไม่แย่นะ
ถูกต้อง นะก็ต้องรอติดตามดูแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้างานของวันนี้เพราะเมื่อวานนี่คอนเสิร์ตจัดยันแข่งขันเนี่ยจบไปแล้ว
ใช่ ถูกต้อง สนุกมาก
<laughs> ยังเต้นกันอยู่เลยนะครับผม
ใช่ สนุกมากสนุกมากนะครับ
นะก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของวันนี้กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับผมรวมไปถึงเดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรรับประทานก่อนไปเจอน้องๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับ
ใช่ ได้
พอใส่
ข้างในครับผม
พอแตะตัวแล้วมันจะเป็นแบบ ดูนะดูนะ
จุจะจะจุจะ
ไม่ได้มันต้องอย่างนี้ไหล ต้องยกคอต้องหมุน
ไม่เรามาถึงนี่แล้วเรายังไม่มีเสื้องานเขาเลยไม่เอ้ย 110ก็โอเคนะ
110 บาทสวย นี่เขา fix size
ใช่
ชาวเกาหลีอ่ะจะเป็นแบบ100กับ 100
นี่เดียว โอเค โอเค อ๋อเขาให้ใส่อย่างนี้เลยแล้วก็คุณเอานั้นด้วยป่ะ
Three yes.
โอเคช้อปปิ้งเรียบร้อยออกมาจากที่นู่นที่
เกือบ 200,000
ไม่ใช่ที่นู่นก็คือที่นี่แหละ
ใช่
ในร้านนะครับผม
ครับผม
เกือบ200,000เลยเหรอ
เกือบ200,000
เฮ้ยคุณรวยจัดนี่คุณซื้อเต็นท์ก็เลยปะเนี่ย
แบบว่า สุดตัน ไม่ได้ซื้อเต็นท์เลย
อ๋อเป็นเงินวอน
เป็นเงินวอน
แต่ก็เป็น
เขาเกือบล็อกด้วยเมื่อกี้
ก็เกือบ 5,000 อยู่นะ
รูดไปไม่ผ่าน
อุ้ย 6,000 นะ
โอ้แต่ว่าได้ตั้งเสื้อตั้งสี่เสื้อ3ตัวแจ็คเก็ต1นะ
แจ็คเก็ตหนึ่งอุ้ยแต่พอตอนแรกผมจะเอาไซส์ L แล้วเขาบอกว่าโซเอาใจสลาย
อืม
ใจสลายปุ๊บพอไปลองใส่ XL
สวยกว่า
ดีแล้วที่ไม่เอา L ไม่งั้นเป็น
มันเล็กใช่ไหม
อาจจะแหนม
อ๋อ
นะ
เขาไปสกรีนกันเต็ม
คุ้ม
คือใจผมอะผมว่ามันก็สวยนะแต่ว่าพอมันเป็นของปีเก่าอะ ก็เลยแบบ เนี่ยเขาใส่มาพอดีผมมองว่าพอมันเป็นปีเก่ามันก็
มันก็เก่าแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมก็
มันก็คือ
ชอบดีไซน์อันนี้จะเป็นปี
ไม่หรอกคุณไปติดใจตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วไง
ติดใจด้วยแหละปีที่แล้วผมพลาดไปแล้วก็ คือดีไซน์มันสวยมากผมชอบมากเลยพอปีนี้เขาลดราคาลงมารับเราแล้วปีที่แล้วประมาณ 5,000 ถึง 6,000
ต่อตัว
ต่อตัว
อันนี้คือทั้งถุงเนี่ยประมาณ 5,000
ใช่
พันกว่า แล้วก็เมื่อกี้อัปเดตคือทีมงาน Krafton Thailand
มาแล้ว
มาแล้วนะฮะ
เราเจอกับพี่อาร์ตเป็นที่เรียบร้อย
ก็ say hi กันไปแล้วเล็กน้อยแต่ว่าพวกพี่เขามีคุยงาน
ใช่เขาอาจจะยังไม่ว่าง
เราก็ สไตล์เด็กเรามาตัวเด็ก
เรามาตัวเด็ก
เรามาเดินเล่น
<laughs> เรามาเดินเล่นเดินงานให้
เดินงานให้ถูกต้อง
เขาคุยงานกันไปเดี๋ยวเราจัดให้เลยคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่คุณผู้ชมจะได้รับชมนั่นเอง
ครับ ใช่ ถูก ใช่ครับผมโอเค
นะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาในการเริ่มแข่งขัน
อีกประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
ช่วงสัก5 โมงน้องๆจะเริ่มได้ซ้อม5 โมงที่เกาหลีนะจะได้ซ้อมเข้าไปซ้อมใช่
ซึ่งเรากวนไม่ได้ละ เรากวนไม่ได้ละซึ่งตอนนี้ 5 โมงแล้ว
ให้เขาโฟกัส 100ไป ใช่เราก็ทำได้แค่รอเวลาเริ่มแข่งขัน
ใช่ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าเราจะลงไปหาซื้ออะไรกินเพิ่มดีไหม
แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน เริ่มแล้วเหรอเริ่มมาแล้วเหรอ
เริ่มมาแล้ว
แล้ว แต่เข่าคุณ เริ่มไปเรื่อยๆนะ
กำลังคำนวณอยู่ว่าหิวกับเจ็บ
<laughs>
ต้องรักษาอะไรก่อน
ต้องรักษาอะไรก่อน
แต่ผมว่าผมไปรักษาความหิวก่อนดีกว่า
อ่ะ
เพราะเมื่อกี้ผมแอบกินไม่ได้แอบกินหรอกผมกินกาแฟผิดแก้วไปด้วย ผมกินกาแฟคุณไปด้วย
เนี่ย
ช่องแชทเตือนกันยับเลยแต่ผมไม่ได้อ่านไง
ปิดมือเหรอเต็มแล้วปิดมือ
ผิดมือ คือผมเอาของผมให้พี่การแต่ผมก็ถือของคุณ
อ่า อ่า
เพื่อที่จะสลับของกันแต่พวกผมไม่ได้เอาของมาคืนผมก็ยืนดูดเพลินเลย
อ่า อ่า นี่ไงก็เดี๋ยวผมถือ
อ๋อสวิตช์กัน
ของน้องไป
อ่ะเดี๋ยวผมรอแถวๆนี้
ถ้างั้นปิดไมค์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเอาน้ำไปให้น้องก่อน
ของผมมือขวานะ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึง ของผมมือขวานะ
แล้วช่องยันก็บอกว่าเฮ้ยไม่ไปแก้ว
อยากกินอยากกินพี่อยากกิน
<laughs>
แต่คือมันไม่มีเสียงไงฉันมันไม่มีเสียงไง
มันไม่มีเสียง นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวผมไป
เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน
ใช่
ถ้าต่อเนื่องตอนแรกจะไปกินแต่ ว่าเรายังไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศบูธทั้งหมด
เผื่อใครไม่ได้ดูในไลฟ์
เผื่อใครไม่ดูในไลฟ์เราก็มานี่ให้แต่ว่า ผมมาเดินด้วยเพราะว่า คนที่น่าจะรู้มากที่สุดในแถวบูธต่างๆน่าจะเป็นพี่แล้วเพราะว่า
ใช่
ช่วงที่ไลฟ์ผมวิ่งไปถ่ายงาน
อ๋อ เขาอยากเล่นอยู่อย่างหนึ่ง
อันนึง
คุณไปลองเลย
มันเป็นถ่ายวิดีโอ360องศา
อันนี้คือสิ่งที่คุณอยากเล่นถูกไหม
อยากเล่นแล้วก็อยากรู้เห็นคนเขามายืนกันเดี๋ยวดูตอนเขา
อ่า อ๋อเขายืนคู่กันได้
ใช่
เดี๋ยวคุณกับผมเลย
หลังชนหลัง
หลังชนหลัง
ไม่มีแตกแน่นอน
แบบว่า bad boy อ่ะ
bad boy What you gonna do What you gonna do ลองต่อไม่เป็น เดี๋ยวเรารอเลย
เดี๋ยวรอเพราะว่าเหมือนกับว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บเราก็ไปสแกน
เพื่อเอาคลิปมาได้เลย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะ insert ให้ดูตอนที่มันเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมได้ดู นะครับว่าเป็นไง
ใช่ขยับด้วย เต้นหน่อยเต้นหน่อยยกเลย
คือเราต้องระบบที่เนี่ยเขาค่อนข้างดีนะคิดมาแล้ว เฮ้ย โคตรเกิด โคตรเกิดท่านผู้ชม นี่โคตรเกิดอ่ะแล้วตอนท้ายผมโพสท่าโอเค ดาวน์โหลดก็เมื่อกี้
โคตรแอคโคตรอันตราย
โคตรเกิดผมบอกเลย
เดี๋ยว เฮ้ยเขานั่งท่าเดียวผมไม่แค่
ไงคุณเป็น reference ของงานไปแล้ว
คือเดี๋ยวเขาเอาไปเปิดนี่บนเวทีนู้นเลย
โอ้ยอย่าไปเปิดเลยอย่าไปเปิดเลย
นะประมาณนี้นะบูธแบบว่ามีอะไรให้เล่นเยอะมาก
เฮ้ยแต่ผม
เป็นสปอนเซอร์ต่าง
ผมอยากลอง Monster Energy ว่ะ
ๆ Monster Energy อ๋อเดี๋ยวผมถามให้ว่า can แบบ repair หัวเข่าได้ไหม สามารถทำให้เข่าคุณดีขึ้นได้หรือเปล่าเอลเซล
Monster Energy นะครับผม
Monster Energy โอ้ Free thank you
Thailand Picture โอเคโอเคโอเค Picture เขาขอถ่ายรูป
Texture แบบ
เฮ้ย texture ขวดดีมาก
โคตรดี
โอเค Bye bye.
Say hi from Thailand นะครับ from Thailand.
Say hi. Hey. Monster Energy Crew เท่อยู่นะ
เท่โอ้ยกระป๋องแบบมี texture อะ
เออ
ดี
คือกระป๋องเขาที่เห็นเป็นลายเนี่ย คือเป็นนูนๆนะ
ใช่ นูนอะไรอันนี้นูนอะไร
นูนเยส
เฮ้ย
ไง
โอ้ยนักบอล
เป็นนักบอล
ผมไม่ได้หรอกก็เลยต้องส่งให้เขาไปผมพอรู้นูนๆเฉยๆอย่าไปนี่อ่ะอย่าไปแปลกใหม่มาก
เอออู้อุ้ย
พี่อูซะคนเกาหลีมองเลยแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอกูกินมาแล้วทุกวันอะไรเงี้ย
มัน feel แบบ
โอ้
ใช่ปะมันไม่ใช่แบบ Monster Energy บ้านเราอ่ะ
มันสดชื่นอ่ะ
อันนี้มันรสอะไรอ่ะ
มะกรูดมะกรูด
คือถ้าพูดว่ารสปีโป้ผมเชื่อ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็มีเวลาอีกประมาณชั่วโมงนึงเพราะเราไปกวนน้องๆไม่ได้แล้ว
มาแล้วเหรอครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันกับเช้าวันใหม่ ไม่ใช่ วันเดิม ตอนนี้เรากำลังมาพบกับผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์สุดหล่อของเรา
สปอนเซอร์มื้อเย็นของเรา
หิวแล้วเนี่ย
อ้าว
รอมื้อเย็นแล้วเนี่ย
เฮ้ยกินอะไรหิวอะไรหิวข้าวหรือหิวอะไร
กินอะไร
ข้าวครับ
ครับผม อันนี้คือพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดกัปตันไทยแลนด์
แต่ตอนนี้เขาไปทางนักร้องแล้วเขาไปเป็นนักร้อง
ใช่ถูกต้อง
ไม่เอาดีทางนักร้อง
เฮ้ย
รู้เหรอ FC ผม FC เรา
รู้เหรอรู้เหรอ
บิ๊กองบิ๊กแอสคุณมาหมดเลยนะครับผม
มาหาซื้อเสื้อทีมชาติไทยหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เออ
ทีมจีนนี่หมดไวมาก
จริงเหรอ
กะว่าไทยยังพอเหลือนี่หมดแล้วนะ
ว่าขายดีจัด
จะซื้อไปฝาก
ฝาก FC เหรอ
ทำมา3ตัวก็
มาตัวหมดแต่ว่าโอ้คนซื้อไวมาก
ใช่แต่จีนเนี่ยหมดเร็ว
เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดเขาไปทำงานก่อนเดี๋ยวเราไปเชียร์แข่งข้างในกันนะเพราะตอนนี้กำลังจะเริ่มแล้ว
ครับผม
ไปเชียร์ทีมไทยกันต่อ
สวย น้องนอร์เวย์ให้ได้สักตัวสองตัว
아니 언제부터
Nourinz แจมได้ รับคิงแจมได้ไหม Jacob ได้ไปสอง
정신을 못 차리고 있어요.
ไก่
각 벌리는 인원이 한 명 더 있거든요. 자, 라이징 시도하면서 각 벌립니다. 자,
โอ้ยไม่น็อก
웰컴 출발이 안 되고 있어요.
ยิงหน่อยข้างสวยลิเอาแล้ว
아니 스펙트로랑 저기 터커스 잠깐만 기다려봐. 내가 해줄게.
สามสวย
H 해줘.
ดึงได้
위치 나쁘지 않아요. 위치 나쁘지 않은데 H에게 도착이 없습니다. 도착이 없어요. 그리고 스펙트로도 앞에 와서 해줘야죠.
เขาดึงว่ะเขาดึงว่ะ
손을 안 대고 있거든요.
เฮ้ยเราดึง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 เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
야, 진짜 에이펙 지역의 팀들 특히나 최근에 글로벌 무대에서도 활약을 많이 해주지만 태국도 선수 한 명 한 명을 모으기가 정말 까다로웠을 것 같다는 생각을 했었거든요. 와, 이 정도의
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับการแข่งขันวันที่2หน้าตาเราก็ยิ้มแย้ม ตามผลงานของน้องๆนะครับ
ครับ มีความสุขนะ
วันนี้60เท่าไหร่นะ
65
65คะแนนโอ้โห วันนี้เราแบ่งทีมกันอันนี้คือทีม ในสนาม ผมไปเป็น
เดินไป
อยู่ ลงเขาก็ยังเจ็บเหมือนเดิม ส่วนผมเป็นทีมอันนี้ ทีมแผ่นหลังโค้ช ไปนั่งดูแผ่นหลังของโค้ชโอ้สนุกมากไปดูการทำงานของโค้ชแล้วก็ analyze นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
เราออกซ้ายดีกว่า
วันที่2เดี๋ยวจะมีต่อก็คือ ไปรับประทานอาหารกับทางด้าน
ใช่เดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกับน้องๆ
น้องๆแล้วก็ พี่เบิร์ดครับตัน
ใช่
นะครับ
นะฮะวันนี้ครับตั้นจัดให้
เดี๋ยว เราเดินทางไปที่ร้านก็ไปเจอน้องๆแล้วก็ไปเจอพี่เบิร์ดกันที่นู่นนะครับก็นะ
ใช่
อยากซื้อรองเท้าให้น้องๆแล้วดิ
ครับผมวันพรุ่งนี้ นะครับผม
เดี๋ยว
มีแววนะได้ซื้อรองเท้านะแต่อย่าเพิ่งไปทัก นะครับผม
จริงอย่าเพิ่งไปทักอย่าเพิ่งไปทัก
สูตรคนไทยคืออย่าเพิ่งไปทักอะไรพวกนี้นะครับผมรอดูของจริงดีกว่า
ถูกถูก ถูก
นี่ก็คือบรรยากาศวันที่3นะตอนนี้คือต้องบอกเลยว่าคนเยอะมากจริงๆนะสำหรับวันสุดท้ายนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเจ้าบ้านมีลุ้นทีมไทยเราก็มีลุ้นแล้วก็ทีมจาก
มาก ใช่
USA เอาจริงๆลงไปถึงเวียดนามด้วยนะเวียดนามก็ไล่ๆขึ้นมานะครับ
เออ ใช่ เอาจริงอาเจนด้วย
อาเจนด้วย
อาเจนด้วยเพราะว่าเมื่อวานอาเจนอ่ะได้ไป2 ไก่
ได้ไป 2ไก่แล้วก็
ถ้าวันนี้ฟอร์มแบบเมื่อวานอีก
ใช่
ผมว่าโอกาส top 3 top 4อาจจะไม่ยาก
นะ
นะ
ในนี้เสียงค่อนข้างดังนะครับผมก็เดี๋ยวมีบรรยากาศมีอะไรเดี๋ยวเราไปหาน้องๆด้วยอาจจะเก็บมาให้ดูกัน
ครับผม
นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานกันต่อนะครับเดี๋ยวไปขอตัวไปถ่ายคอนเทนต์กันก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้ดูกันในสนามต่างๆนะครับ
ครับ ถูกต้อง
นะครับ
คุยแผนของเกมวันนี้ เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผม เมื่อสักครู่นี้ทีม บราซิลชอบลูกอมที่เราชนมือเมื่อกี้ บราซิลมาขอก็เลยให้เขาไปทั้งถุงเลยก็คือการันตีและขี้แตกหนึ่งทีม นะฮะ อันนี้ก็เวลาประมาณอีกประมาณ10 นาทีน้องๆจะเข้าเวทีกันแล้วนะครับคุณอาร์ต ขานี้ก็ถ่ายภาพบรรยากาศไปเราก็เก็บ vlog กันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนนี้ที่หลายๆทีมเขากำลัง test กำลังแบบว่าทำแผนกันนะ บางส่วนก็ยังแบบอยู่ทำ media ข้างล่างอยู่นะครับผม แต่อีกประมาณ 10-15 นาทีก็จะขึ้นกันมาแล้ว นี่ฮะ นี่เช่นเห็นไหมเนี่ยทีมไทยเราก็ยังทำการบ้านกันอยู่เลยนะครับ มาแล้วครับผม โดนสัมภาษณ์มา สัมภาษณ์กับเบลล่ายิ้มไม่หุบ
อันนี้สาระเลยนะ
คนดูแลทีมไทยเป็นล่ามด้วยเป็นอะไรด้วยเมื่อวานมีซื้อของมาฝากพวกผมเมื่อวานซื้ออะไรมาหามันความหมายมันคือยังไงนะ
เหมือนความหมายก็คือแบบปัดป่ายเรื่องพวก โชคร้ายออกไปอะค่ะก็เรียกพวกโชคลาภเข้ามาโชคดีอะไรเข้ามา เป็นหัวเป็นมังกรแต่ส่วนตัวก็จะเป็นเต่าอะ
แล้วส่วนตัวคุณเป็นอะไรส่วนตัว
ส่วนตัวข้านั้น
<laughs> โอเคครับผม
ไปทางลำ
นะก็ขอให้โชคดี
오, 우리를 건드려?
โอกาสที่เราจะ ขึ้นที่หนึ่งน่าจะเกมนี้แหละ8 คิวแล้วตอนนี้ขึ้นกลับขึ้นมาที่3แซงเวียดนามกลับมา แล้วเหมือนไม่ต้องยุ่งกับใครแล้วด้วย
먹게 되면요, 스스로
ขาดกี่แต้มวะ
됩니다.
맞습니다. 26명 지금 남아있는 상황이고요. 점수를 더 끌어올릴 수 있는 그 기회.
เท่าเดิมนะ 13
태국 8kill.
ขาด13 แต้มเท่าเดิม
다음 서클 보고.
네. Jacob 돌아다니면 그 준비를 하고 있고요.
เกมสุดท้ายวงเราท่านผู้ชม
살펴가면서 조심스럽게 이동해야죠.
มีโอกาสได้ถึงแชมป์ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันอีกประมาณ 20 กว่านาทีแต่ก็รู้แล้วว่าใครจะได้แชมป์ ขอให้เป็นเราแล้วกัน
냉정한 포지션을 이노닉스는
점수가 지금 계속
자, 기세라가 쫓아가고요. 생존한 인텐즈가 남아있긴 해요.
140점까지. 오요요. 베트남 계속 노리고 있습니다.
หรือว่ายุคอเมริกาวะ
저희 추가
อเมริกามีโอกาสแซงเยอะมากตอนนี้
미국 들어가고 있어요.
자, 그리고 노르웨이 H와 인텐스가 남았거든요. 그리고 기세라가 뒤를 때릴 수 있어요. H가! 자, 일단 킬스틸, 아르헨티나의 킬스틸 나올 수 있거든요.
자, 이제 누웠어요.
그 뒤에서 때려주면서
생존한 인텐즈가 해줘야
기세라. 기세라. 브라질! 다시 한번! 브라질! 길을 열어주는
เหลือ 9 ทีมก็ขึ้นได้เลย
기세라! 뭐예요? 기세라, 그냥
제압 안 되고 있어요.
히트!
한 팀, 인텐즈 복수해야죠.
ไอ้เหี้ยเกาหลี ไปแล้ว ไปแล้ว
동점이에요.
버틸 수 없는데, 아니 근데 여기서
예,
자동차 속도를 못 받으면은 그냥 거기서 끝나요.
맞습니다.
자, 그거를 위해서 나무 뒤로 도망가는 게 최선입니다.
태국. 자, 그리고 베트남도
ต้องขึ้นไปเลยนะ
중국도 만약에 태국 쪽에 기절로가 올라오면 중국도 나올 거예요.
이거 못 도망가요.
아, 피할 수가 없어요. 자, 태국이 득점을 더 올릴 수 있느냐가 중요해요. 와, 속도는 이렇게 붙이는 거죠.
뛰어있어요. 차
태국권.
안 돼요. 이거 차 뒤집어집니다.
야, 차가 여기서 그냥 그대로 뒤집어져서. 아하. 근데 베트남도 태국 보면 저지해야 돼.
자,
왜냐면 같이 올라가는 단계에서 베트남이 저지를 못하면 순위권을 이쪽 라인을 타고 들어가다 보면 플로키가 위험한 거 아닌가요? 자, 플로키도 본인을 희생하면서 이쪽에
우측에
네, 구멍을 내려고 하는 건데.
지금은 플로키는 아래쪽만 보고 있어요.
네.
타이콘을 못 보고 있습니다.
아, 타이콘 선글라스 낀 거 아니에요? 타이콘 선글라스 낀 거 아닙니다.
이거 못 살립니다. 타이콘 선수에게 연막탄 뿌리면 살려줘야 하는데 제 차를 웃고 있어요. 결과습니다.
추가적으로 2명.
자, 여기서 추가 킬까지 가져가고 있는 상황이고.
자, 그런데 중국이 출동했어요. 자, 태국이 외곽에서 싸우니까 우리가 숫자의 열세를 이기려면 지금밖에 없다.
우리가 들어가서 해결한다.
자, 제갈량 출동했어요. 샤오디디 갑니다. 17게이밍의 최고의 두명
그리고 민기가 엑스레프트 손잡고 샤오디디!
유비는 살아났지만 관우장비 제갈량 출동했어요.
자, 사방팔방 사방팔방 엑스레프트 민기!
우리는 유산들이야.
야,
짜요!
할 수 있어.
얘들아 보여줘.
ไหว
태국도 대단하긴 하지만 엑스레프트 앞에서 이거 엑스레프트보다. 야, 여기서
와, 이거 살렸어요.
야, Jacob 자기장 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 자기장.
In circle 안에
자, 안 돼요. 이 새끼 안 돼요. 자기장 아파요.
역시 중국 최고의 운전 엑스레프트 샤오디디.
중국이 그리고 엑스레프트가 뒤에서.
네, 그리고 남미의 자존심 아르헨티나가 오고 있습니다.
ที่ 3ท่านผู้ชม
네, 아르헨티나도 치킨 먹으면서 킬 포인트 어느 정도 가져가면은
คนสุดท้ายพี่จีนเขามาดีด้วย
구도를 갖고 올라오고는 있는데 조금 모자라지 않나요?
드라마보다 더한 감동, 그리고 경기에서 보여줬던 수많은 스토리들 최후에는 대한민국
2024 3일간 펼쳐진 팀 대한민국 만나보겠습니다. 너무 축하드립니다.
자, 코치님 박수님까지 다시 한번 여러분 뜨거운 박수로 축하해 주십시오.
Congratulations, Team Thailand!
강력한 태국에 있는
แข่งจบแล้วท่านผู้ชมกำลังเดินไปหน้าเวทีน้องๆกำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับผม แต่ว่าน่าจะมีภาพบางส่วนที่ คุณอาร์ตถ่ายมาด้วยแหละ นี่แฟนๆชาวไทยมารอถ่ายรูปด้วยนะ นี่ครับแฟนๆชาวไทยฮะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ถ่ายกับถ่ายชนกัน
นี่ครับผม
Congratulations. Bye bye.
ครับ
นะครับผม
เสียดายแต่ไม่เสียใจเลย
ถูกต้อง
สักนิดเดียว
นะ
นะครับผม
น้องๆเต็มที่สุดๆแล้วทุกเกมมันก็เป็นไปตามเกมของมันแหละ
ใช่
นะครับผมผลออกมาตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีขึ้นเรามีโอกาสจะเกือบจะได้ไปคว้ามาแล้วด้วยนะแต่ว่า
ใช่หลักหน่วย
สุดท้ายมันนะการแข่งขันนะต้องมีแบบว่าดีใจพูดดีใจแล้วก็พูดเสียใจ
ใช่คือถ้วยเขาทำมาแค่ใบเดียวอ่ะ
ถูกต้อง
นะมันก็จะมีแค่ทีมเดียวแหละที่ชนะ
ใช่ครับ
แต่อยู่ที่ว่าใครจะ reset แล้วก็กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง กลับมาโฟกัสกับการแข่งขันต่อไปเพราะก็มีแข่งต่ออีกนะมี PGS ต่ออีกนะครับผม
ครับผม
ไม่อยากให้การเกือบได้ถ้วยครั้งนี้ทำให้ performance ของน้องบางคนตก
ใช่
อันนี้ก็ต้องไปรอดูกันละกันนะครับผมส่วนพวกเราก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะเสียดายแต่ว่า
เสียดาย
เราก็เป็นมาในฐานะ FC ตัวน้อยอ่ะ
ใช่แต่ได้เห็นน้องๆมันแบบทำเต็มที่มัน นั่นแหละคือถ้ามองจริงๆก็ไม่ต้องคิดเสียดายอะไรนะเพราะว่ามันก็ใส่สุดทุกเกมแล้ว
ใช่
นะครับผมก็ผลออกมายังไงก็ถือว่าน้องๆทำเต็มที่แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ให้กำลังใจน้องๆกัน
ใช่แล้วก็ขอบคุณทางด้านของคาปตันด้วยนะครับผมที่ ดูแลเราทริปนี้ให้เราบินมาทำคอนเทนต์สนุกๆนะก็ได้เกาะติด น้องๆนักกีฬารวมถึงการแข่งขัน PNC
ครับผม
2024 รอบนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า รอบหน้าไปที่ไหนแล้วอยากให้เราไปยังไงก็
คอมเมนต์บอกกันไว้แล้วกัน
คอมเมนต์กันมา นะครับ
นะแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆกันด้วยนะครับผมไปชมน้องๆกันหน่อยว่าสุดยอดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม
แต่ผมเห็นในแชทอยู่
ครับผม
ถือว่าพอจบเกมทุกคนแบบ พวกนายสุดยอดแล้วอ่ะ
น่ารักมาก น่ารักมาก
นายทายนะโอ้พูดไปที่เหี้ยเดี๋ยว
อะไร
เองเดี๋ยวร้องเองนะ
อ๋อ นึกว่าอันนี้กดไหลย้อน
คนละย้อนไม่ใช่
<laughs> นะ
นะครับผม
ถือว่าจบแบบถ้าเป็นมุมผมว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วเพราะว่าเราทำได้ดีขึ้นกว่าปีก่อนนะแต่คิดว่าในปีหน้า
ครับ
เรามาแน่เพราะว่าเราค่อยๆขยับขึ้นมาแล้ว
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นชุดไหนอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะผมเคยพูดไว้ในเก่งก่อนเกมแล้วว่า
ครับผม
ชุดเนี้ยคือผมคิดว่าเป็นชุดแบบโกลเด้นเลย เป็นยุคทองเลยของทีมชาตินะ
อ๋อ นะ คือคนทั้งประเทศแทบจะมองเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบ ผู้เล่นคนนี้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 อะไรประมาณนั้นแบบว่าในช่องแชทต่างๆนะแล้วพอออกมาก็คิดว่าคนที่เลือกกันมาที่คุณผู้ชมเลือกกันมาด้วยเนี่ยก็
ใช่
น่าจะภูมิใจในตัวน้องๆชุดนี้นะครับ
ใช่ นะถือว่าทำงานได้ดีโอเคก็
นะ
จบลงแล้วล่ะ PNC 2024
เราก็ขอ จบ วล็อกของวันนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอาจจะมี
ของทริปนี้เลยถ้าเกิดว่ามีพิเศษเดี๋ยวไปแถมให้ท้ายคลิปแล้วกัน
พิเศษ ถูกต้องนะครับผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าถ้ามีเดี๋ยวได้เห็นกันบ๊ายบาย
นะ บ๊ายบาย
ครับ
ครับ